สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับบ่นบาซ่านะครับ วันนี้อัปเดตผลการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมา เห็นไหม เทแดม บาเยิร์นมิวนิกครับ <laughs> พี่เสือเจอกันอีกแล้วอ่ะไล่เรียงไปเลย เราจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเกมเหย้านะครับถือว่าโชคดีเกมนี้เราได้เล่นในบ้าน ส่วนเกมหนักเกมที่ 2 เป็นดอร์ทมุนด์ครับ เกมนี้ต้องออกไปที่ เยอรมันออกไปเยือน ก็ถือว่าเป็นเกมหนักอีกเกมหนึ่ง ต่อมาเป็นอัตแลนตาครับเล่นในบ้าน แล้วก็ เบนฟิก้าออกไปเยือนยังบอย เล่นในบ้าน แล้วก็เซอร์วีนา ออกไปเยือน และก็อีก 2 ทีมที่เหลือก็จะเป็นบีเลสเหรอครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่เก่งภาษาอังกฤษ และก็อีกทีมหนึ่งเป็นโมนาโคนะครับ ออกไปเยือน จากตารางที่ ออกมาผมมองว่า ไม่ได้ ยากจนเกินไป ถือว่าเป็นกรุ๊ปที่ เจอทีมไม่หนักมากนะครับ ถ้าเทียบกับกรุ๊ปอื่นๆ คิดว่าปีนี้เราค่อนข้างโชคดีนะครับในการจับฉลาก ลองดูว่า ปีนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ผมมองว่าตารางคะแนน โทษทีครับ ตารางการจับฉลากค่อนข้างที่จะเข้าทางเราพอสมควร ไม่ได้เจอเกมที่ยากจนเกินไป เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาดูว่า ทีมไหน หนักทีมไหนเบาหรืออยากเจอทีมไหนไม่อยากเจอทีมไหนลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ